เคยทำหน้าที่ในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสารสนเทศนี่ไง พี่โจ๊กฟ้องผมมาเนี่ยฟ้องอัจฉริยะมาเนี่ย เอาคำสั่งเลย นี่เอาคำสั่งให้ดู ตำรวจไซเบอร์นี่ถึงจับเว็บพนันออนไลน์ไม่ได้ตามเป้าที่นายกเศรษฐาต้องการ เพราะว่าพอจะจับปุ๊บจะต้องเจอพวกเนี้ย เจอพวกไอ้แม่นดำ เจอพวกไอ้แม่นขาว เจอพวกซุปเปอร์แจง จะขอเลยว่านี่พรรคพวกผม เรียกว่าบ่อนบนดิน ถูกย้ายช่วยราชการ ตำรวจคุมเว็บพนันออนไลน์ทั่วประเทศ แดกจนกระทั่ง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเบื้องต้นว่าไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นล้าน ไม่มีเห็นโดนย้ายมีแต่ได้ได้ดิบได้ดีได้ดิบได้ดี ได้เป็นนายพลโตขึ้นโตขึ้นโตไว มีรถหรูมีบ้านหรูไปถามไอ้แม่นดำมีรถหรูกี่คันดีกว่า มีบ้านที่เพชรบุรีกี่ล้านดีกว่าไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน ผมต้องถามว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มึงรวยมาจากพ่อมึงให้มรดกมาเหรอ มันไม่ใช่ เมื่อก่อนมึงยังเป็นแค่ตำรวจกระจอกกระจ๋อยเลย ไอ้แม่นดำเนี่ย มึงมาเป็นเนี่ยโตขึ้นเนี่ยโอ้โหผมถามพี่โจ๊กว่าทำไมไม่กล้าแฉแม่นดำทำไมกล้าไม่ทำไมไม่กล้าแฉ ใน พี ซี ที ว่ามีการเก็บเงิน เก็บยังไงพี่โจ๊กรู้ดีนี่เพราะว่า ตัวลูกน้องพี่โจ๊กเองก็อยู่ศูนย์อาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศหรือเขาเรียกว่าปสเก่า เคยทำหน้าที่ในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสารสนเทศนี่ไง พี่โจ๊กฟ้องผมมาเนี่ยฟ้องอัจฉริยะมาเนี่ย เอาคำสั่งเลย นี่เอาคำสั่งให้ดู นี่ เขาบอกว่าหน้าที่พี่โจ๊กเนี่ยนะ ปราบปรามเว็บพนันออนไลน์ นี่ นี่คำฟ้องเนี่ยอยู่ที่ผมเนี่ยที่ฟ้องผมมาเนี่ย นี่ พลตำรวจโซเชียลหลักฐานเนี่ยเนี่ย นะอ่านให้ฟังก็ได้ มีการรับมอบหมายงานนะครับให้ติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดคดีเว็บพนันออนไลน์ด้วย ประกอบตามคำสั่งที่สำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สี่สี่ห้าทับสองห้าหกห้า เรื่องลักษณะการมอบหมายงาน นี่ไง สุรเชษฐ์หักพานเนี่ยฟ้องผมมาเนี่ยผมมีหลักฐานว่า คุณก็คือเป็นผู้รับผิดชอบในการปราบปรามเว็บพนันออนไลน์ตามคำสั่ง สี่สี่ห้าทับสองห้าหกห้า แล้วคุณไม่รู้ได้ไงว่า พี ซี ที มีการเก็บเงินยังไง อายัดบัญชียังไงหกสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ย คุณตอบผมหน่อยคุณสุรเชษฐ์หักพาน เนี่ยผมถามหน่อยทนายตั้มไม่รู้เหรือว่าเขาเก็บกันอย่างนี้ เนี่ยเขาเก็บกันอย่างนี้ในการอายัดบัญชี ตำรวจทั่วประเทศน่าสงสารมาก คุณรู้ไหมว่า ผมเนี่ยนะ อยากจะให้รางวัลกับชุดสืบสวน นะ ที่ช่วยคดีน้องคนจีนเนี่ย ผมอยากจะมอบ ให้เพราะว่าอยากให้เป็นกำลังใจในการ เอาเงินที่ผมให้ไปเนี่ยเอาไว้เป็นกองทุนสืบสวนให้กับชุดสืบสวนแต่ผมก็ กลัวว่าเดี๋ยวพี่ๆเขาจะเข้าใจผิดว่าผมเนี่ย ไปติดสินบนพี่เขา ผมก็กลัวว่าพี่เขาจะมองผมในแง่ลบแต่ใจผมจริงๆอ่ะผมอยากจะมอบเงินให้ทุกหน่วยที่ไปช่วยน้องเขาคนจีนเนี่ย นะครับหน่วยงานละห้าหมื่นบาทด้วยซ้ำไป แต่ใจผมเนี่ยผมอยากจะให้ผมก็เตรียมเงินให้แล้วแต่ผมก็คิดถ้าผมมอบไปเขาถ้าเขามองผม ไม่ดีผมก็ลำบากใจ แต่ใจผมเนี่ยอยากให้เขาเป็นกำลังใจว่า เขาทำงานเขาเหนื่อย ถึงแม้จะเป็นหน้าที่ก็ตามแต่ผมก็อยากมอบรางวัลให้เขานะในฐานะที่ผมเป็นประธานชมรมช่วยเหลือกรรมที่อยากจะมอบรางวัลตอบแทนให้ชุดทำงานที่เป็นตำรวจชุดสืบสวนที่ไม่มีเงินงบประมาณ มาทำงานแต่ใจเขาเนี่ยในการรักษาภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการ ต้องการปกป้องคนจีนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศคุณเศรษฐารู้ไหมว่าคุณควรจะมอบโล่รางวัลเนี่ยให้กับกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้กับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์แล้วก็กอง บังคับการตำรวจภูธรภาคสองแล้วก็ตมด้วยตมสามด้วย นี่คือ คนจีนเนี่ยนะครับเอาเรื่องนี้ไปลงทั่วโลกนะ เขาชื่นชมตำรวจไทยผมอยากให้ดู นะครับ เขาชื่นชมตำรวจไทยมาก นะผมอยากให้ดูหน่อยนึง นี่ครับ เขาเอาข่าวไปลงทั่วโลกนะ เนี่ยเขาเอาข่าวไปลงทั่วโลกนะครับ เขาชื่นชมตำรวจไทยทุกหน่วยงานที่สามารถช่วยเหลือคนจีนเขาได้เป็นข่าวดังทั่วโลกที่มีประชากรนับล้านนับ นับพันล้านคน เห็นไหมครับว่า เนี่ย คือผลงานของตำรวจไทยที่ช่วยเหลือคนจีนคุณเศรษฐาไม่รู้เหรอครับว่านี่คือผลงานของตำรวจที่ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่เป็นเหยื่อ คอลเซ็นเตอร์ ที่เป็นนโยบายของรัฐบาล คุณเศรษฐาคุณรู้ไหมว่านี่คือสิ่งที่ผมกับตำรวจนครบาลชุดคุณนพสินภูสวัสดิ์หรือพี่นพสินของผมเนี่ยนะหรือชุดของ พี่เจี๊ยบผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะหรือพี่หมอ พลตำรวจตรีธีรพลชำนาญหมอนะครับหรือพี่ก้อน นะครับผู้กำกับการตมสาม ระดมฝีมือทุกคน ช่วยกันแม้กระทั่งผู้กำกับเกาะสีชังผู้กำกับแหลมฉบังผู้กำกับ นะครับนะผู้กำกับ ศรีราชา ผู้กำกับทองหล่อ นะ ในบกนห้าบกนหก ทุกคนช่วยกันหมด ผมถึงอยากจะบอกว่านี่คือรางวัล ความภูมิใจของตำรวจไทยที่ตำรวจประเทศจีนเขาชื่นชมมาก เขาชื่นชมว่าตำรวจไทยเนี่ยไว เก่งช่วยคนของเขาได้ปลอดภัย คนพันกว่าล้านคนชื่นชมตำรวจไทย คุณเศรษฐาคุณได้ดูไหมว่าข่าวเนี่ยดังไปทั่วโลก ดังที่ตำรวจไทยเนี่ย ระดมฝีมือมาช่วยน้องคนคนจีนคนเนี้ย ดังไปทั่วโลก เราถึงบอกว่า คุณกิตติรัตน์พันเพชร คุณไม่รู้หรอกวันๆคุณคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ย คุณจะรับออเดอร์อะไรมา ผมพูดเนี่ยความจริงทั้งนั้นคุณกล้าไหม กล้าจับเพื่อนคุณไหมวันนี้คุณรู้ไหมว่าทำไมกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ถึงจับเว็บพนันออนไลน์ไม่ได้ตามเป้าที่นายกเศรษฐาต้องการ เพราะว่าพอจะจับปุ๊บจะต้องเจอพวกเนี้ย เจอพวกไอ้แม่นดำ เจอพวกไอ้แม่นขาว เจอพวกซุปเปอร์แจง จะขอเลยว่านี่พรรคพวกผม เขาจับไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณกิตติรัตน์พันเพชรเขาคนพวกนี้เป็นเพื่อนคุณเป็นลูกน้องคุณทั้งนั้น คุณกล้าพูดไหมว่าไม่ใช่ ซุปเปอร์แจงเพื่อนคุณไหม รุ่นสี่หนึ่งเหมือนคุณไหม ถ้าคุณขึ้นเป็นผบ.ตร.เมื่อไหร่ซุปเปอร์แจงจะเป็นอันดับหนึ่งในการครองเจ้าโลกในเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ ครองเจ้าโลกในการดูแลกำกับดูแล นะครับออนไลน์ทั่วโลกทั่วประเทศไทย ที่มีข้อมูลอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็คือซุปเปอร์แจง ที่รู้หมดว่ามีเว็บพนันออนไลน์ ทั่วประเทศไทย กี่หมื่น user หรือกี่แสน user ไปถามไอ้แม่นดำว่ามันอยู่ พี ซี ที มาเนี่ย มันจับเว็บพนันออนไลน์กี่ครั้ง มันอายัดบัญชีคนจีนกี่ พันบัญชี และทำไมมันถึงปล่อยอายัดบัญชีไม่มีการดำเนินคดี บางคดีเนี่ยจับเว็บพนันออนไลน์สุดท้ายกลายเป็นจ้างแรงงานเถื่อน พี่น้องประชาชนคิดดูที่สน.หัวหมาก มีการจับเว็บพนันออนไลน์ของไอ้แม่นดำนี่แหละ นะครับแล้วไปส่งหัวหมากปรากฏว่ากลายเป็นจ้างเว็บพนันไม่ใช่จากเว็บพนันออนไลน์กลายเป็นเรื่องจ้างคนหลบหนีเข้าเมืองพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศคิดดูสิครับ นะ ผมกล้าพูดเพราะผมมีหลักฐาน การเปิดโปงเพื่อชาติบ้านเมืองมันต้องเปิดแบบผมนี่ทนายตั้ม เปิดให้รู้เลยว่าไอ้เม่นดำเม่นขาวนะซุปเปอร์แจงซุปเปอร์แมนพวกนี้เป็นใคร ไปถามกิตติรัตน์พันเพชรว่ารู้จักไหมเนี่ยที่สี่ห้าคนที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ย นะว่ามีใครไม่รู้จักมั่ง ใครเก็บเงินของกองปราบผมก็รู้ใครเก็บเงินของ ทุกกองบัญชาการผมก็รู้หมด เพียงแต่ผมยังไม่มีเวลาไปติดป้ายแค่นั้นเอง ป้ายผมทำเสร็จทุกหน่วยงานแล้วไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรไม่ว่าจะเป็นทุกหน่วยงานทบวงกรมไม่ว่าจะเป็นกรมศุลกากร พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ผมน่ะนะ ยังไม่ทันไปป้ายไปติดเลย นะครับ ผมได้รับคำสั่งนะ นี่หนังสือนี่ นี่ให้ดู นี่หนังสือให้ดู นี่จาก รองอธิบดี อ่าไม่ใช่เขาเรียกรองปลัดกระทรวงการคลัง เชิญผมไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตของกรมศุลกากรที่ผมจะเอาป้ายไปติด เรื่องคดีหมูเถื่อน ที่วันนี้มีความผิดเพียงแค่ พนักงานชั่วคราวคนเดียว มันระยำอับปีขนาดไหนตั้งกรรมการสอบเรื่องหมูเถื่อนที่มูลค่านับหมื่นล้านบาท